ครับผม น้ำใสมากเลยนะครับ ตามโขดหินนี้ ก็มีหอยตัวเล็กๆเยอะ เต็มไปหมดเลย หรือว่าเป็นลูกหอยทะเลหรือเปล่า ตัวเล็กเท่าหัวไม้ขีดไฟ อาจจะเป็นลูกหอย ครับ น้ำทะเล <laughs> บรรยากาศดีสดชื่นดีครับ มาชมบรรยากาศทะเลแบบนี้ น้ำทะเลใสๆเย็นสบาย <laughs> น้ำทะเลน้ำทะเล สวยมากเลยครับ สวยมากเลย บรรยากาศดีๆแบบนี้สวยมากเลยนะครับผม ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกัน เยี่ยมมากเลย น้ำทะเลใสๆ บนลานหินมีแต่หอยตัวเล็กๆเลย สงสัยจะเป็นลูกของหอย โอเคครับผม ก็ให้เพื่อนชมกันแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ความสวยงามของทะเล